คุณผู้ชมเรายังอยู่กับบรรยากาศของ พาลูกพาหลานมาดู นา10 ไร่ฮะ บรรยากาศค่อนข้างร้อนนะฮะวันนี้ ร้อนไหมฮะ
ร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนโอ้นักมวยฮะนี่พานักมวยมาดูนาฮะ ก็ติดรถมาด้วยก็อยากจะมาดูนาด้วย ผมเองก็ไม่ค่อยได้มา กี่ปีแล้วฮะ 5-6 ปีแล้ว ไม่ค่อยได้ดูเลยนี่ดูบรรยากาศ ตะโมะสเรหน่อย ตะโมะสเรมีอะไร ตะโมะสเรมีอะไร นี่ต้นสนาย ต้นสนาย ต้นสนาย
คุณนายกี ตอนเป็นเด็กกีตั้งซื้อมาจากต้นนี้แหละ
ต้นสนาย ต้นสนายเนี่ยต้นสนายเนี่ย ตอนนี้สามารถ
คุณนาย
สมัยแต่ก่อนเขาเอามาแปรงฟันได้
ที่น้อง
ใบมันจะหยาบๆนะเป็นสมุนไพรนะ หยาบๆ ต้นสนาย
ต้นนาย
ต้นสนายนี่เขาสามารถเอามาแปรงฟันได้เอามาขูดฟันได้
เอามาก่อนนะ
ลองดูลองมาขูดฟันดู ลองขูดดู เนี่ยเอามาขูดฟันอย่างเงี้ยสมัยแต่ก่อนขูดฟันแบบนี้แหละ ขูดได้เห็นไหม ลองขูดนี่ แล้วดูแล้วเป็นไงอ่ะ เป็นไงทีนี้ขาวไหม เห็นไหมใช้ได้ไหม
ใช้ได้
โอเคไปต่อพวกเรา แค่เรียกว่าต้นสนาย สนายออกเสียงถูกไหมสนาย สนายสนาย สนายต้นสะเดา มีหอยเชอรี่ไหมโอน มีหอยเชอรี่เยอะไหม มีหอยเชอรี่บ้างบ่
มือจะมาจับจิ้งหรีด
มีไหม ไม่มีหอยเชอรี่บ่
น่าจะอยู่ในสารนั่น
ใช่บ่
นี่ไงอันนี้หอยอะไรนะ
กระดามเตอ
กระดามกระดามกระดาม
กระตามกระตาม
กระดาม กระดาม
รู้จักการดะตรูไหม
ดะตรู
ดะตรูอ่ะ
อ๋อดะตรูแล้วก็เนี่ยปะเนี่ย
เฮ้ยใช่ป่ะ
ปะตรูอะไรนะ
ดะตรูอ่ะ
ดะตรู ไม่รู้จัก
<laughs> เด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักคำว่าดะตรูแล้ว ยากนะ รู้จักผักอีออมไหม
ออม
รู้จักอีกอ่ะ
ไม่รู้จัก
ไปอยู่กรุงเทพซะลืมแล้วมั้ง ลวกสเรเดกีดะไอ้ ดะสลอไตรนู่นกิฮาตังลวกออมนะ
ลูกออม
ให้ชมบรรยากาศนะฮะ ของทุ่งไรนาครับ นี่ มีปลาไหมเห็นปลาบ้างไหม บอก นี่ บรรยากาศ ใช่ปลาหรือเขียด
น้ำมัน
เออ
อันนี้คืออะไรเนี่ยที่เป็นอันเนี้ย
เป็นฟอง
ฟอง เกี่ยวมานะเกี่ยว มาเกี่ยว
กนุ่ยรุดเกลียว <laughs> ทำเกลียกลอง
เราจะไปขนาดนั้นกันเลย
เขาปลูกอะไรบ้างนี่ที่สวนนี่
ปลูกอันนี้ปลูกเลยนะ
ในสวนของเย็นเยอะเลย
สวนของเย็นอันนี้
ก็ปลูกอะไรบ้าง
ปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยป่ะปลูกอะไรอีก
ไปดูสวนกันเลยนะเข้าไป
ปลูกกล้วยปลูกอะไรอีกปลูกมันด้วยป่ะนี่ ปลูกอะไร
จะปลูกมันนะ
อ๋อ
มันปลูกมันน่าจะปลูกมะละกอ ปลูกอะไรบางอย่าง
ลุยดบลุยดังมาแล้วนี่อันนี้สเนเตอร์นี่ อาทิตย์สเนเตอร์เอ้าสเนเตอร์สเนเตอร์นี่ รู้จักสเนไหม
สเน
ก็คือถั่วนั่นแหละ ใช่ เขามีข้าวด้วยเขามี อันนี้มัน5 นาที ก็ปลูกไว้ โอ้ อันนี้คือกระท่อมปลายนา กระท่อมพลือเสร
มีต้นพริกด้วยฮะต้นพริกอยู่ตรงนั้น
นี่ฮะ บรรยากาศเย็นสบาย
อันนี้ต้นมะละกอ
ใน
ต้นมะละกอ
ต้นมะละกอ มีต้นอะไรอีก
ต้น มีต้นกล้วยด้วย
ต้นกล้วยมะละกอ
อันนี้คือต้นอะไร
มีใครมานอนอยู่นี่บ่
ตา
ตา
อันนี้ตาไม่ได้นอนไง
อ๋อ
ยายบังคับให้ตามานอนนี่ไงแม่ดูปกป้องนี้ แต่อันนี้ตาไม่ได้มานอนแล้ว มีคนแต่ยายพี่เอา